สวัสดีครับ พจน์พรีเมียร์มาแล้ว มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลรายวัน ส่งตรงจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลจัดกันตัวเดียวเน้นๆ เพื่อสมาชิกพจน์พรีเมียร์ทุกท่านนำไปลุ้นกันได้แบบฟรีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ไง จัดไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจสุดๆ คู่นี้เลย แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่หน้าเดิมนอริชซิตี้คิกออฟกันเวลา สามทุ่มตรง คู่นี้เปิดฤดูกาลมาก็แพ้กันทั้งคู่เลยนะครับ โดยแมนซิตี้โดนสเปอร์เปิดลังเชือดไป หนึ่งต่อศูนย์ ด้านนอริชก็โดนลิเวอร์พูลรับน้องไป สามต่อศูนย์ เจ็บมาด้วยกันทั้งคู่ โดยน้าแมวหวานเจี๊ยบวิเคราะห์ไว้ว่าคืนนี้แมนซิตี้ได้เวลาเก็บสามแต้มในบ้านแล้ว ช่วงเปิดฤดูกาลอาจจะมีเป๋ๆบ้าง แต่คืนนี้เอาจริงแน่ๆ นอริชโดนลิเวอร์พูลยำมาก่อน สามศูนย์ คราวนี้คงไม่แคล้วโดนแมนซิตี้อีกชุด อยู่ที่ว่าแมนซิตี้จะยิงทะลุราคาได้หรือไม่ แต่ยังไงยังไงคืนนี้ต่อแมนซิตี้มีเฮแน่นอนครับท่านขอขอบคุณหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ติดตามที่เด็ดคู่อื่นได้ที่เพจพจน์พรีเมียร์นะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ และคลิปนำเล่นบอลเต็งรอบดึก ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ อยู่ช่องเดียวกันนี่เลย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ